สวัสดีค่ะ อยากให้คนหูหนวกนะคะ แล้วก็คนหูดีนะคะ ได้รับทราบ ภาษามือ ภาษามือไทยเนี่ยมีสามแบบหรือมากกว่านั้น ที่แตกต่างกันในการทำภาษามือค่ะ ค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ เป็นภาษามือแบบเก่าแบบนานมากแล้ว ก็คือของโรงเรียนเศรษฐเสถียรนะคะ โรงเรียนเศรษฐเสถียรเขานั้นจะเป็นภาษามือที่มีมานาน แล้วก็เรียนรู้ภาษามือตามภาษาอังกฤษบางคำนะคะ ค่ะ แบบที่สองนะคะ เป็นของราชสุดา แล้วก็สมาคมคนหูหนวก เขารวมกันที่จะอยากจะรวบภาษามือไทยให้เหมือนกันนะคะ มีคำใหม่ๆที่เปลี่ยนภาษามือก็มีค่ะ แบบที่สามนะคะ ก็จะเป็นของวัยรุ่นคนหูหนวกสมัยใหม่ที่เขาใช้คำภาษามือใหม่ๆกันนะคะ ตัวอย่างผลไม้ ผลไม้ถ้าเป็นอของโรงเรียนเศรษฐเสถียรนะคะ ก็จะทำมืออย่างนี้ค่ะ โรงเรียนเศรษฐเสถียรนะคะ ผลไม้ เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นของอวิทยาลัยราชสุดานะคะ เขาก็จะภาษามือว่าผลไม้ หรือคำว่าไม่สนใจ ถ้าเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นคนหูหนวกนะคะ เขาก็จะภาษามือว่าไม่สนใจ อ่ะ แต่ถ้าเป็นของราชสุดานะคะ เขาก็จะภาษามือว่าไม่สนใจ ไม่สนใจ อยากให้คนหูหนวกนะคะ ที่เข้ามาดูเนี่ย ลองดูภาษามือของที่อื่นๆด้วย อ่า ไม่ใช่คิดว่าของเราถูกของคุณผิด อ่า ยึดแต่ของตัวเองเนี่ยต้องถูก ถูกและคนอื่นผิด อยากให้เปิดใจดูภาษามือที่แตกต่างกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ